โอ้ยนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับ Lea Rathalos โอ้ยเมื่อยอย่างเลยวันนี้แม่งมา cast เหี้ยอะไรเนี่ย Big Rigs Over the Road Racing ผมอยากจะรู้ว่ามันกากแค่ไหนผมเลยลองหลอไม่เล่นดูนะ เธอบอกว่ามันกากก็ลองดูแล้วกันนะช่างมันเถอะไอ้เหี้ยกด enter มันได้ด้วยสาด ครับ มีรถสี่คัน สัตว์ เว้ยรถบรรทุกทั้งนั้นเลยไม่ไม่มีขีดพลังบอกกูด้วยว่าคันไหนเร็วคันไหนหนักอืมดีมาก มานี้แล้วกันกูชอบสีแบบนี้โอเค อืมก็บอกฉาก นี่นี่นี่ Forgotten Road นี่บอกสุดยอดที่สุดแล้วในเกมนี้ มาลองกันเลยดีกว่าโอ้ yes ตั้งแต่เปิดเกมมากูยังไม่ได้ยินเสียงส้นตีนเลยนอกจากเสียงกู อืมแจม อ่ะครับ ready จะเห็นได้ว่าแถบข้างบนนะครับแถบเวลามันหลุดออกมา โอ้ yes ขี่ไปแล้วขี่ไปแล้วเฮ้ย อะ รถกูหายไปไหนไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮีย รถ รถกูโอ้แม่ง over the road จริงๆทะลุแม่งทุกอย่างไอ้สัส เฮ้ยดิฟดิฟ เหี้ย นี่ทะลุบ้านก็ได้โอ้โหโคตรแจ่มเกมนี้หืม เสียงก็ไม่มีดนตรีไม่มีสักอย่างครับโอ้สุดยอดไอ้เหี้ย โอ้แย่ สมคำล่ำลือจริงๆโอ้โห โอ้โห นี่แข่งคนเดียวเรื่องไงเนี่ยอีกอีกคันมันไปไหนวะ เหี้ย เฮ้ยเขาบอกว่าเกมเนี้ย ถอยหลังเร็วกว่าเดินหน้าเรามาลองดูดีกว่า โอเคนะครับ พร้อมยังครับสามสอง เชี่ยแม่งเร็วกว่าวะ ให้กูขี่รถถอยหลังเนี่ยนะ เฮ้ยบ้าเกมเอาเฮ้ยไต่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 เอามั่ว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 เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้เกมเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ไต่ไต่ได้หมดเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โหแม่งเกมสุดยอดมากอะ เร่งเท่าไหร่ก็เร่งไม่ขึ้น แต่ถอยหลังกันโอ้โหเว้ย ใช้มือเดียวเล่นยังได้ในเกมนี้แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ยเกมมันน่าเบื่ออะไรอย่างนี้ เออเลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวเลี้ยวแน่ อืม อืม เฮ้ยเจอสะพานอีกแล้วเจอสะพานอีกแล้ว เตรียมมุดสะพานกันโอ้เย่ มุดสะพานโอ้ย shit โอ้โหสุดยอดมากเกมนี้มุดสะพานกันด้วยโอ้โห ไต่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 เขาไต่เขานี่ไต่เขานี่ไต่เขาไต่เขานี่ไต่เขาไต่เขานี่ไต่เขาได้ด้วยเย้ เดี๋ยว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  แซดนี่ละไต่เขาแล้วไต่เขานี่ไต่เขาไต่เขา อ้าวเฮ้ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว รถคู่แข่งไม่ใช่เหรอเอ้า คุย ไอ้สัตว์ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห เอ้ย โอ้โหแม่ง เกมเหี้ยอะไรเนี่ย จะรู้จริงๆแหละเรามาลองเล่นด่านนี้ก่อนดีกว่าโอเค ลองใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ big rigs ควย เกมส้นตีนเลยนะ ใหม่ลองใหม่ลองใหม่ โคตรมหาบั๊กเลยเกมนี้ อ้าวเฮ้ย กูยังไม่ได้ทำส้นตีนเลยนะเว้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย หวังว่าคนดูคงไม่ตาฝาดเหมือนผมนะครับไอ้ศาสตร์แม่ง มาถึงปุ๊บ you are winner เอ๊ะ กูว่านะ เอาเวลาไปนั่งเล่น Resident ต่อดีกว่า แม่ง นั่งทำคนเดียว สุดยอดมากเกมนี้แม่งหืม มา ลองด่านเองดีกว่า Devil Passage ชื่อด่านอย่างเท่ Night Light Night Light นี่ด่านนี้ ควย โอ้แม่งเมื่อกี้หลุดจากด่าน Night Light ออกมาแล้วครับ ครับ ผมก็ไม่อยากทำอะไรมากๆนะครับเพราะว่าเกมมันไม่เหี้ยอะไรเลยจริงๆ ก็ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็หาโหลดเอาดีกว่าหาซื้อแผ่นนะครับเพราะว่าแผ่นอาจจะหายากก็ได้ผมว่ามันพลิกเกมมันออกมานานแล้วหาโหลดดีกว่าถ้าโหลดมาแล้วก็บอกโอ้โหแม่ง ต้องลองเล่นหน่อยละ คุณเหมือนผมนี่แหละครับ เกมควยอะไรเนี่ยโอ้แม่งสุดยอดมากเลยคือแบบ เกมเหมือนมันยังไม่เสร็จอะบั๊กเยอะ เพลงก็ เพลงประกอบฉากก็ไม่มี เหี้ยอะไรก็ไม่มี แถมยังทะลุกันอีก รถแข่งเลย อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเกมที่แม่ง เอาว่าเรามาลองอีกฉากนึงกัน เหี้ยเธอไม่ได้ลืมไป เอาอีกฉากนึงก็อีกฉากนึงมามามา เอาเนี่ย Small Town Road เกมแม่งไม่มีส้นตีนเลยจริงๆนะเนี่ย โอ้โหแม่งอย่างหน้าด้านทำออกมาเดี๋ยวเกมมันยังไม่เสร็จผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ใช่ผู้ผู้สร้างเกมอะไรทั้งสิ้น หนึ่ง อืม โอ้ yes เค ไปแล้ว โอ้ ทะลุ ทะลุ อืม อืม ทะลุ ทะลุไป ทะลุไปอย่างเงี้ยครับ โอ้ โอ้ เย่ โอ้ ไม่เลย เล่นมันอย่าง เล่นมันอย่างนี้นี่แหละ ขับนิ่มๆ อะไรก็ไม่มี อืม นิ่มๆ นิ่มไป นิ่มไป เลี้ยว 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 เย่ โอ้เย่ ทะลุ มาขับถอยหลังกันดีกว่า เพื่อความรักของเรา โอ้ yes ค่ะ ช่วงนี้ไอเดโอลาฟมันไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ไปไหนของแม่งไอ้สัสเอ้ย เฮ้ย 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 นี่ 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 เฮ้ย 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 ถอยหลัง ถอยหลังแล้วกู เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน ปรับ ไอ้หมวดมันแปลกๆนะ ขี่ไปอย่างนี้แหละสัส นี่ เทไปละรถกู ขี่ถอยหลัง <laughs> เย้ โอ้เย่ โอ้ แม่งหมุนดิบดิบ โอ้ แม่งหมุนหมุนหมุนอีหมุนหมุน โอ้ย ชิบหายแล้วแม่งรถหมุนรถ โอ้โห มึงดูหน้าปัดนี่ครับ โอ้โห หน้าปัดแม่งเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีก โอ้โห หน้าปัด ลบ ลบสี่ร้อย โอ้โห แม่ง กูจะขี่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ให้เกมมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ย ดูดิว่ามันจะสุดได้เท่าไหร่ โอ้ย yes เฮียกูชักมึนหัวแล้วเนี่ย แปดร้อยกว่าแล้ว ยังไม่หยุดอีกเหรอ เชี่ย เฮ้ย โอ้โห แม่งพันกว่าทะลุกรอบแล้วเฮีย โอ้ กูว่าแม่งไม่สุดหรอกวันเนี้ย แล้วก็ เฮ้ย นี่อยู่นิ่ง โอ้เย่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย กูไปไม่ถูกแล้วล่ะ นะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แหละครับ ผมเล่นต่อไปผมคงแบบ ได้ปาเครื่องทิ้งกันแน่นอนครับ โอเคครับ เจอกัน ในคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปอะไร โอ้เย่